ควายไหม
Buffalo
อันนี้คุ้ยแล้วพี่น้อง
ควายเด้อพี่น้องควายเด้อพี่น้องนี่ควายควาย
ใครจะเลี้ยงควายนะครับกินควายเข้าเช้าควายออกนี่คือกิจวัตรประจำวันของคนเลี้ยงควาย
เคยเห็นควายบ้า
เอาจริงไม่ได้พูดเล่น
อะไรนะปะ
นะ
เอาว่าอะไรนะ
กิจวัตรประจำวันของคนเลี้ยงควายคืออะไร เมย์ตอบดิ เมย์ ตอบดิ
เอ้บอกดิ
บอ
กิจวัตรของคนเลี้ยงควายคืออะไร
อ่ะพูดดิ
ไม่มีพูด
พูดไปเถอะ
ไม่มีพูด
มันจะเล่นได้เท่าไหร่เนี่ยฝนกระตกเดี๋ยวไหนดูคลิปมาดินะ
เหนือเขื่อนน่ะมันตกไวนะ
อืม
ไม่รู้เป็นไรมันมีน้ำมันก็เลยอันนั้น
มันชวนเพื่อนพาเพื่อนมา
ใช่
ไอ้ไอ้สมนะลูก มันเลยอยากพาเพื่อนมา
อ๋อ
เพื่อนมาทุกคนติดใจอยากจะมาใหม่ไง มากับบ้านนี้เป็นหาอะไรไม่รู้มีคนอยากจะมาด้วย พี่อ้อมจะขอมาด้วยเลยเดี๋ยวหลังเที่ยวหลัง บอกบ้านหนูลูกทุ่งนะไม่ไฮโซบอก
เป็นต้นมะแขวนแม่นบ่เนี่ย
นะ
เนี่ย
ไหนว่าใช่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เรียกว่า
อื
มะแขวน
ม ใช่ที่ไหนนะต้นนี้นี่
ต้นงิ้วน้ำอ่ะ
ไอ อะไรวะที่เขากระดาษอะ
นี่นี่นี่
จากแล้ว
นี่ นี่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  ใช่ป่ะ
ไม่ใช่ต้นงิ้ว
ต้นงิ้วเหรอ
อืม
ไม่ใช่มะแขวนบ่
โมเม
มะกรูดปลาได้ไหม
น โมเมน
เคยเห็นเหรอ
บอ
มะกรูดปลาเป็นหนามเลยเนาะ ต้นมันเนาะ
ให้เขาเปิดให้ขึ้นได้นะทุกคน อ่ะเขาเปิดให้รถขึ้น
เอาไม่ขึ้นอ่ะ
ก็เดี๋ยวค่อยขากลับค่อยขึ้นก็ได้ อ้าว
อ้าวทำไมมันลงนี่
ไม่ได้น้ำตกวานนี่น้ำตกนู้นไงที่เราไปนี่
เออ อย่านี่
อะไรวะ
มันหลงกันเลย เฮ้ยมันต้องขาดชาวแพร้อยหนึ่งก่อน
เนี่ย
เป็นที่ที่ไฟฟงไฟฟ้าอะไรนู่นนะ
เออน่าจะขึ้นไปดูเลย
ขับก็คือ
อันนี้ขี้ควายนะครับไม่ใช่ขี้ช้าง
ช้างมันปีนเขื่อนไม่ไหวแล้วหัว ต้องกันไว้ให้อยู่นะ